โบสถ์คริสต์วัดสองคอน เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีชื่อเสียงในเรื่องความงดงามแปลกตาของตัวอาคาร ตั้งอยู่ที่บ้านสองคอน อำเภอหว้านใหญ่ ติดกับริมแม่น้ำโขง ห่างจากตัวเมืองมุกดาหาร สามสิบห้า กิโลเมตร ใช้ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง หนองคายอุบล ไปทางจังหวัดนครพนมประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แยกขวาที่บ้านสองคอน เปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าชมและสักการะได้ทุกวัน